มาดูขั้นตอนของการเจาะไม้ไผ่เพื่อจะนำไปแช่น้ำยานะครับ อันนี้เป็นไผ่ ซางหม่น ซางหม่นชุดนี้ลำใหญ่มากนะครับ เพิ่งมาจาก ดอยสะเก็ดนะครับเชียงใหม่เนาะตอนนี้ก็เตรียมที่จะลงบ่อแช่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนของการเตรียมไม้นะฮะเตรียมไม้เพื่อจะลงแช่บ่อ นะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ เพื่อให้น้ำยาวิ่งผ่านทุกปล้องนะฮะแล้วก็ จะได้ เนื้อไม้จะได้มีการซึมผ่านของน้ำยา ครับเดี๋ยวพามาดูเนาะ ใช้ได้ครับตัวนี้สวยมาก นะฮะเวลาเจาะก็ต้องเจาะให้ทะลุนะครับนี่นะสังเกตดูนะครับตอนนี้ก็ กำลังมานะครับดอกสว่านกำลังออกมา ออกมาแล้วครับนี่ กลับไปแล้วครับอันนี้ก็เป็นการ ขั้นตอนที่ทำที่ง่ายที่สุดแล้วเจาะได้เยอะนะฮะก็คือทำชั้นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับหรือจะกว้างกว่านี้ก็ได้นะฮะแต่อันนี้เป็นชั้นที่ผมใช้สำหรับ ขนไม้ไผ่ก็เลยเอามาใช้ดัดแปลงชั่วคราวเพราะว่าไม้ไผ่ชุดนี้ไม่ยาวนะฮะลำ3 เมตรถ้าลำ6 เมตรถึง8 เมตรเราก็จะใช้ชั้นที่กว้างกว่านี้นะครับอันนี้ก็ลองไปประยุกต์ใช้ไปดัดแปลงดูนะฮะ นะครับแล้วก็มีการรัดขันชะเนาะนะครับเพื่อกันไม้ไผ่หลุดเลื่อนได้ขณะที่เรา เจาะนะครับ ตัวนี้ก็ใช้สว่าน ขนาดใหญ่นะฮะที่แรงดีนะครับ ครับผมขอบคุณครับติดตามตอนต่อไปนะครับของการเจาะไม้ไผ่